มา อุ้ย เฮ้ยทำไมมันล็อกเนี่ย โหโหโห โหโห โหโอ้ไม่เสื้อกันหนาวสุดคูลใครใส่ก็เท่แบบเบิ่มๆคือลือแค่10 Robux มีลายโคตรเท่กูอ้วนและขี้หีแค่ซื้อก็ลุ้นรับ Robux ฟรีลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมไซอุ้ย What the fuck ตอนนี้เราอยู่ในเกม Psycho 100 100%นะจ๊ะเกมนี้จะเป็นเขาเรียกไงโรงเรียนสอนพลังจิตว้าโอ้โหแค่ฟังชื่อก็แบบเชียร์น่าเล่นละเรามาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะกูก็เพิ่งเข้าเกมนี้มาเหมือนกันไอ้สัตว์ เฮ้ยมี spin เฮ้ยเรามี common spin เราจะได้อะไรโอ้โห ดูกูหมุนดูกูหมุนเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเป็นสีเทา common นะ อันสุดท้าย <laughs> กูดื้อกูดื้อกูจะเอาแลกูดื้อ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  โอเคได้อันเดิมเลยโอเค I'm done <laughs> Fire Fish Fire Fish เราได้อะไรเราได้เหมือนเป็นพลังจิตไฟนะ นะมีไฟเต็ม ได้เป็นพลังในด้านของไฟนะ มันก็มี combat ทำอะไรได้กด Z อุ้ย พุ่งไปเลย มาอันนี้คือ quest ไหนรู้สึกเราต้องไปฆ่าไอ้พวกนี้นะ มันเป็นเกมที่ทำมาจากอนิเมะนะผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร กูตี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 มันไม่เข้าเลยเฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่ โดนกูโดนกูโดนกูกระจอกว่ะเราต้องเวล5ตอนนี้ เราเวลแค่1เราต้องฆ่าไปเรื่อยๆนะมา อุ้ย เฮ้ยทำไมมันล็อกเนี่ย โหโหโห โหโห โหโอ้ โห คืออะไรวะ คือมันล็อกหน้าจอให้เหรอ กูไม่เข้าใจว่าเมื่อกี้กูทำอะไร กูขออุ๊ย กูพุ่งสตันไปดิโดน โดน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 ไม่ได้แดกกูหรอก กูจะจัดการให้หมดเลยไอ้พวกผี ใช่ไหมผีวีโกสนะมันบอกว่าวีโกส นี่สตัน เอ้ยเราเวล5แล้วเว้ยเราใช้ไฟฟิชได้แล้ว มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โคตรเท่ โอ้โห โคตรแรง เฮ้ยกูขออะไรก็ได้ uncommon ก็ได้ที่ไม่ใช่ common sound ใช่ไงอ่ะ โอ้ กูตกใจกับ skill แล้วกูตกใจกับกล่องนี้ด้วยอะไรวะ คืออะไรอ่ะ อุ้ยได้เงิน นี่เราได้เสียงว่ะ เป็นเสียง อ่ะ sound แปลว่าเสียงนะ ไหนเอาเลเวล8เอานี่กูเลเวลไม่พอเนี่ย stun ไปทีนึง ซาว โดนกูกรีดอัดหน้าไป stun อีกทีนึงโอ้โหโอ้โหกูอยู่ กูติดอยู่ในตึก กูติดอยู่ในตึกเลยเลเวล6แล้วเอาอีกเอาอีก ซาว ฮาโลช็อกอะเมื่อกี้กูตะโกนว่าซาวเนี่ย มันต้องตะโกนว่าฮาโลช็อกใช่ไหมได้ นี่กูจัดการอีก ฮาโลช็อก ไงล่ะสัตว์ตายไปดิ โอ้โห rank up แล้วแบบเท่สัตว์ เราต้องฆ่าอีกเพื่อให้ได้เลเวล8นะ stun เลยปิวไปไหนปิวไปไหน โดนกู กูชอบไอ้เหี้ย กูชอบความเอ๋อกูอ่ะเฮ้ยไอ้ที่มันแย่งอ่ะ เป็นไงโดนกูกรีดอัดหน้าไป แต่ผมเบื่อแล้ว ผมจะสปินอีกสักครั้งหนึ่งขอให้อย่าได้ไฟ อย่าได้ไฟ โอเคกูได้ซาวเหมือนเดิม กูขอ uncommon uncommon Esper เป็นไงโดนกูกรีดใส่โดน stun ไปอีกเป็นไงร้องหาแม่ไปดิร้องไห้ครับพ่อเธอหรือตัว R R นี่คืออะไรกูสามารถแปลงอะไรได้ปะเฮ้ย กดตัว T อ๋อกดตัว T เราสามารถ ว้าว คือกดตัว T เรื่อยๆนะครับเราสามารถมี EXP ฟรีแล้วก็ต่อย เพิ่มขึ้นนะ เรียกหมาที่หายไปของไคโตะ แล้วกูจะไปหาหมาให้มึงที่ไหนไคโตะ ฮะ มึงบ้าเปล่าชาย หวานหมาอยู่ไหนหมานอนตายตรงนี้เหรอ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่หมามึงใช่ไหมฮะเอากลับบ้านไปเลยนะ โอ้ เหี้ย กูหาตั้งนานหาทั่วเมือง มึงอยู่ตรงข้ามกันนี้เองเนาะ เนี่ยกูเจอหมามึงนะเนี่ย เนี่ย กู ต้องสู้กับหมามึงอ๋อป๊อปปี้อยู่ในตัวกู อ๋อนี่กูเก็บหมาแล้วเหรอเนี่ย โอ้ที่ยืนอยู่นี่คืออะไร stand เหรอ อ๋อนี่กูเก็บวิญญาณหมาเนี่ยมึงไม่เอาเป็นตัวมึงเอาเป็น มึง เอาเป็นวิญญาณเหรอโอเคได้กู get เอาไปใครโตเฮียแล้วยังมายุ่งกับกูอีกไปแย่งฟาร์มดีกว่า เนาะ ไปกรีดอัดหน้ามันดิ เมื่อกี้มันตีตัวไหนวะ ตัวไหนเลือดน้อยอ่ะเอ้ยเนี่ย เออ อูไม่เข้าเลย อุ้ย อุ้ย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  เออ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยอย่าแย่งกูเลยเว้ยกูแย่งมึงก่อนอ่ะ เอออย่าแย่งกูนะเว้ยเอ้า อย่าแย่งกูนะเว้ยกูแย่งมึงก่อนอ่ะจริง กูปลาละ <laughs> ปลาล้าแย่งแล้วปลาล้า หวาน หวานกูไอ้ดอกหวานกูหวานกูไอ้ดอกหวานกูหวายหวาย หวายกูหวานกูหวานเลย พ่นไปดิพ่นไปดิโดนกู โดนกู เออโดนกูหวานหวานกูหวานเลยมึงไม่หวานไงกูหวานไง กูหวานไงไปเลยวิ่งหนีไปเลยร้องไห้ฟ้องแม่ ไปกระจอกว่ะ กูหวานเลยเนี่ยกูหวานเนี่ยอะไรอะไรอุ้ยอุ้ย ชนกูชนสอดกูชนโอ้โหแต่เลือด <laughs> เลือดน้อยมาก เลือดลดน้อยมาก หวาน เวล16แล้วไงเวล16แล้วไงกลัวครับกลัวครับกลัวครับอุ้ยกลัวแล้ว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 พี่กลัวแล้ว หวานเลย แรงอัพหวานเลยต้องรอ ไอสัตว์เอ้ยขอบคุณครับ กูหวาน <laughs> โดนกูฆ่าแน่ last shot คุณนี่ใส่ไม่ดีจริงๆเลย โอเคผมจะพอแค่นี้ก่อนแล้วกันถ้าอยากให้ผมเล่นเกมหวานๆนี้อีกก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อ part 2นะ ไปบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บๆกดไลค์กดแชร์นะครับกด sub ให้ด้วยครับขอบคุณครับ ไปละ ไอ้เหี้ย